สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ พบกับคุณครูอาคมแซ่ลิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับ ทุกคนโปรดติดตามกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ การสวดมนต์แปลนะครับ การแผ่เมตตา บริหารจิตและการเจริญปัญญาครับ แน่นอนครับวันนี้เราจะให้ทุกคนนะครับไม่ได้เรียนรู้อย่างเดียวเนาะแต่จะให้ทุกคนร่วมกันปฏิบัติด้วยนะครับ เนื่องจากเราจะมีการสวดมนต์นะครับ การแผ่เมตตารวมทั้งการนั่งสมาธินั่นเองครับ เรามาดูดีกว่าว่านี้เราจะพูดถึงอะไรบ้างนะครับ การสวดมนต์ การแผ่เมตตานะครับ การบริหารจิต แล้วก็การเจริญปัญญาด้วยวิธีแบบอานาปานสตินะครับ แล้วก็หรือการปฏิบัติตนตามแนวทางที่ ตนเองนับถือนั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ก็คือกิจกรรมที่เรียกว่าสติมาปัญญาเกิดนะครับ โดยที่เราจะให้ทุกคนนะครับได้นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตากันจริง ๆ เลยนะครับ โดยสิ่งแรกนะครับครูจะให้ทุกคนนะครับร่วมกันนั่งสมาธิเป็นเวลา 5 นาทีนะครับ จากนั้นเราจะมาร่วมกันสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตากันนะครับ โอเค ทุกคนพร้อมแล้วไหมพร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนั่งตัวตรงเลยนะครับ ใครที่นั่งอยู่บนโต๊ะเรียนนะครับ เก้าอี้นะครับ ก็อาจจะนั่งบนเก้าอี้ต่อไปได้นะครับ นั่งให้สบายที่สุดนะครับ ส่วนใครที่นั่งกับพื้นนะครับ หรืออยากจะย้ายมานั่งกับพื้นก็ให้นั่งขัดสมาธินะครับ ก็มือขวาทับมือซ้ายนะครับ นั่งแบบที่เราเคยนั่งสมาธิกันนะครับ แต่ใครถ้าไม่สะดวกนะครับ นั่งอยู่บนเก้าอี้หรือนั่งอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ก็สามารถนั่งตามที่ตัวเองนั่งได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำสมาธิพร้อมกันนะครับ เป็นเวลา 5 นาทีครับ เริ่มต้นนะครับครูจะให้ทุกคนหลับตานะครับ นักเรียนหลับตานะครับ โอเค เอามือประสานกันนะครับสำหรับใครที่นั่งสมาธิหรือนั่งขัดสมาธิอยู่นะครับ ส่วนใครที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ ก็เอามือประสานกันนะครับ หรือประสานไว้ที่ตักก็ได้นะครับ โอเคสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะครับ เมื่อสูดลมหายใจเข้านะครับ ให้ ท่องในใจว่าพุทธนะครับ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกนะครับ ให้ท่องคำว่าโธนะครับ หลับตาช้าๆนะครับ จิตเราก็จะ นิ่งนะครับ ไม่คิดฟุ้งซ่านนะครับ ปล่อยวางทุกสิ่งนะครับ แล้วก็หลับตานะครับ ทำสมาธินะครับ โอเคครับหลังจากเรานั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับให้นักเรียนทุกคนประนมมือนะครับ เดี๋ยวครูจะเป็นคนนำสวดนะครับแล้วก็ให้นักเรียนทุกคนนะครับสวดตามคุณครูนะครับหันธรรมยังพุทธสะภควโตบุพภาคณามการังกโรมาเซ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบสวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ ต่อไป แผ่เมตตาพร้อมๆกันนะครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด กล่าวสาธุพร้อมๆกันนะครับสาธุ โอเคครับหลังจากนั้นเราเข้าเนื้อหาบทเรียนของเราเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับคุณครูมีคำถามชวนคิดนะครับให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามนะครับหลังจากปฏิบัติกิจกรรมไปแล้วนะครับหลังจากการทำสมาธิแล้วนะครับนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ บางคนก็ตอบว่ารู้สึกโล่งใช่ไหมครับรู้สึกสบายใจ มีอะไรครับบางคนรู้สึกสงบนิ่งใช่ไหมครับจิตมีสมาธิมากขึ้นนะครับก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้สึกไม่ค่อยต่างกันมากก็คือรู้สึกสงบใช่ไหมครับแล้วก็มีสมาธิมากขึ้นนะครับนักเรียนคิดว่าเราแผ่เมตตาเพื่ออะไรครับนักเรียน เพื่ออะไรนะครับเพื่อ บางคนบอกว่าเพื่ออุทิศส่วนกุศลครับเพื่อแผ่ผลบุญแน่นอนครับก็จะตอบใกล้เคียงกันเนาะการแผ่เมตตาก็ทำขึ้นเพื่ออุทิศผลบุญนะครับหรืออุทิศส่วนกุศลจากการเจริญจิตภาวนาเมื่อกี้หรือการนั่งสมาธิรวมทั้งการทำอะไรนะครับ ทำวัดสวดมนต์บางคนตอบทำวัด เป็นการสวดมนต์ใช่ไหมครับการเจริญจิตภาวนาการสวดมนต์การแผ่เมตตาสิ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการที่ถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับก็เราจะต้องมีการแผ่เมตตาทุกครั้งหลังจากที่เราเจริญจิตภาวนาหรือการทำบุญต่างๆนะครับเพื่ออุทิศผลบุญต่างๆเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมครับตามความเชื่อหรืออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์โลกนะครับที่อยู่บนโลกเราทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกสบายใจนะครับแล้วก็เป็นการแบ่งผลบุญ ผลกรรมหรือกุศลที่เราทำไว้เนี่ยให้กับผู้อื่นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการเจริญภาวนาหรือการเจริญปัญญาตามหลักสติปัฏฐานโดยเน้นอานาปานสตินะครับนักเรียนครับการที่เรานั่งสมาธิกันไปเมื่อสักครู่ครับนักเรียนนั่นคือลักษณะของสติปัฏฐานโดยการฝึกแบบอานาปานสตินะครับซึ่งนะครับก่อนอื่นที่เราจะรู้เรื่องของอานาปานสติเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่า อานิสงส์ของการนั่งสมาธิการสวดมนต์เนี่ยจะก่อให้เกิดอะไรนะครับก็จะก่อให้เกิดปัญญานั่นเองนะครับปัญญาคือความรู้นะครับรู้รอบรู้ทั่วไปรู้อย่างชัดเจนรู้ถึงบาปบุญคุณโทษรู้ถึงสิ่งที่ควรทำหรือควรงดเว้นการกระทำนะครับซึ่งปัญญาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ระดับด้วยกันนะครับได้แก่สุตตมยปัญญานะครับนั่นก็คือปัญญาที่เกิดจากการฟังนะครับแล้วก็การศึกษาเล่าเรียนนั่นเองแน่นอนครับเมื่อเราตั้งใจเรียนตั้งใจฟังครูบาอาจารย์สอนนะครับเราก็จะได้รับปัญญาประเภทสุตตมยปัญญาครับ ต่อไปก็คือจินตามยปัญญานะครับก็คือปัญญาที่เกิดจากการใคร่ครวญตึกตรองคิดค้นนะครับคิดวิเคราะห์ต่างๆนั่นก็คือปัญญาที่เกิดจากการคิดนั่นเองนะครับแล้วก็ระดับสุดท้ายก็คือภาวนามยปัญญานะครับก็คือปัญญาที่เกิดจากการอบรมจิตหรือการเจริญภาวนาหรือการนั่งสมาธิเมื่อกี้ครับที่เรานั่งสมาธิร่วมกันใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นการทบทวนความรู้นะครับทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็จะถือเป็นภาวนามยปัญญานั่นเองครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราพูดถึงการฝึกจิตใช่ไหมครับหรือการเจริญปัญญาตามหลักอานาปานสติหลายคนงงนะครับว่าอานาปานสติคืออะไรนะครับหลักการเจริญปัญญาหรือการบริหารจิตแบบอานาปานสติก็คือการระลึกถึงลมหายใจเข้าและหายใจออกอย่างที่ครูบอกพวกเราใช่ไหมครับว่าให้หายใจเข้าแล้วก็ พูดคำว่าพุทธในใจใช่ไหมครับแล้วก็หายใจออกมาเนี่ยให้กล่าวคำว่าโธออกมานี่ก็เป็นลักษณะของการเจริญจิตภาวนาแบบอานาปานสตินะครับก็คือการกำหนดรู้ทุกครั้งนะครับผ่านการเข้าออกหรือผ่านลมหายใจที่เข้าออกจากจมูกของเรานั่นเองแต่จริงๆเราอาจจะไม่ได้พูดคำว่าพุทโธก็ได้นะครับเราอาจจะพูดคำอื่นๆได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบริหารจิตโดยเน้นการกำหนดลมหายใจนั่นเองที่เราเรียกกันว่าอานาปานสตินะครับ ทีนี้เราก็จะมีการปฏิบัติแล้วก็ขั้นเตรียมการต่างๆนะครับจริงๆเนี่ยไอ้ขั้นพวกนี้ครับทุกคนก็น่าจะพอรู้เพราะว่าเราก็นั่งสมาธิกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับในวิชาที่เราเคยเรียนกันมาในระดับประถมนะครับรวมถึงมัธยมเนี่ยเราก็เคยเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเจริญจิตภาวนาแบบอานาปานสตินะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสถานที่ให้เหมาะสมเลือกเวลาให้เหมาะสมแล้วก็แน่นอนครับต้องมีการสมาทานศีลมีการแสดงเจตนาบริสุทธิ์เพื่อการนั่งสมาธินั่นเองแล้วก็มีการไหว้พระสวดมนต์ใช่ไหมครับบูชาพระรัตนตรัยนั่นเอง นะครับแล้วก็เราจะต้องทำจิตให้โล่งใช่ไหมครับตัดความกังวลต่างๆเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถนั่งสมาธิได้อย่างมี ความสุขที่สุดเนาะแล้วก็มี อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็มีความฟุ้งซ่านน้อยที่สุดนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็ระหว่างการปฏิบัติใช่ไหมครับเราก็จะมีการนั่งสมาธินะครับหรือนั่งขัดสมาธินะหรือใครก็ตามที่ไม่สะดวกในการนั่งขัดสมาธิก็จะมีวิธีการนั่งต่างๆก็ได้นะครับแล้วก็หลับตาหรือลืมตาก็ได้นะครับซึ่งใครสะดวกแบบไหนก็ทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าก็จะมีบางคนที่หลับตาแล้วรู้สึกอึดอัดกับการนั่งสมาธิก็สามารถลืมตาแต่ว่าเราก็จะกำหนดสายตาไปในที่ใดที่หนึ่งนะครับไม่ทำสายตาวอกแวกไปมานะครับ กำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับแล้วก็มีการภาวนาขณะที่มีการสูดลมหายใจนะครับปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจแต่ในที่นี้เนี่ยเรามีเวลาที่จำกัดใช่ไหมครับเราก็เลยให้นักเรียนเนี่ยนั่งสมาธิเป็นเวลา5นาทีนะครับแล้วก็ท้ายสุดเราก็จะมาร่วมกันแผ่เมตตานะครับให้กับตนเองนะครับหลังจากการนั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นด้านประโยชน์ของการบริหารจิตและการเจริญปัญญานะครับซึ่งแน่นอนว่าการเจริญ ปัญญาหรือการบริหารจิตแบบอานาปานสติเนี่ยให้ผลประโยชน์ต่างๆกับผู้ที่ปฏิบัติอย่างมากนะครับก็จะมีหลายด้านเลยนะครับเริ่มต้นก็คือด้านแรกนะครับก็คือจุดมุ่งหมายสูงสุดนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่หลุดจากกิเลสและก็ความทุกข์ทั้งปวงนะครับในด้านของความสามารถพิเศษก็จะทำให้เราเกิดอภิปัญญานะครับเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ อย่างรู้นะครับมีหูทิพย์ตาทิพย์อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อทางศาสนานะครับถ้าเราปฏิบัติต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้แน่ๆจากความสามารถในการเจริญภาวนาหรือการ นั่งสมาธินะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นผู้อ่านที่ดีผู้ฟังที่ดีรวมถึงมีปัญญาในการฟังแล้วก็มีสมาธิอย่างแน่วแน่ในการฟังนั่นเองครับ ในด้านของสุขภาพแล้วก็การพัฒนาบุคลิกนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่สงบเข้มแข็งนะครับหนักแน่นแล้วก็มั่นคงครับเราก็จะเป็นผู้ที่มีสติอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ไหวติงหรือไม่ตื่นเต้นต่อสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะครับก็จะเป็นคนที่มีสติอยู่ตลอดนะครับสุดท้ายนะครับก็คือประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่จิตใจผ่อนคลายไม่เครียดนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยด้วยนะครับเพราะว่าความเครียดที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆเราก็จะมีสมาธิในการแก้ไขมากขึ้นก็ทำให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยลุล่วงไปได้โดยง่ายเราก็จะไม่สั่งสมความเครียดไว้ในตัวเองนั่นเองครับ โอเคครับนักเรียนหลังจากที่ครูเนี่ยได้บอกประโยชน์ของการบริหารจิตและการเจริญปัญญานะครับด้วยวิธีอานาปานสติใช่ไหมครับในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะครับช่วยกันยกตัวอย่างว่าหลังจากที่เรานะครับบริหารจิตแบบอานาปานสติมีการสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาแล้วเนี่ยเราได้รับประโยชน์อะไรนอกเหนือจากที่ครูยกตัวอย่างมาบ้างนะครับ โอเคนะครับจากคำถามนี้เลยครับถ้านักเรียนสวดมนต์แผ่เมตตาบริหารจิตและการเจริญปัญญาด้วยอานาปานสติเนี่ยเป็นประจำทุกๆวันนะครับจะก่อให้เกิดผลประโยชน์อย่างไรต่อตัวนักเรียนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราช่วยกันคิดนะครับเป็นเวลา2นาทีนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราตอบคำถามที่เกิดขึ้นนะครับ หลายคนมีคำตอบเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไม่ถึงเวลา2นาทีด้วยซ้ำนะครับทุกคนก็ร่วมกันตอบมานะครับโอเคทีนี้เรามาดูดีกว่านะครับว่า จากคำถามที่ครูถามนะครับในกิจกรรมคำถามชวนคิดเนี่ยมีคำตอบในลักษณะไหนบ้างนะครับการสวดมนต์การแผ่เมตตานะครับแล้วก็การเจริญปัญญาด้วยอานาปานสติเนี่ยนอกจากประโยชน์นะครับที่ครูยกตัวอย่างให้แล้วนะครับเรามาดูคำที่นักเรียนตอบกันบ้างมีอะไรกันบ้างนะครับก็จะทำให้จิตใจเราสงบถูกไหมครับเราก็จะไม่คิดฟุ้งซ่านใช่ไหมครับควบคุมตนเองได้ง่ายนะครับเราก็จะไม่อ่อนไหวต่อความรู้สึกที่คนอื่นนำมาสู่ตัวเรานะครับหรือเราก็จะมีการไต่ตองหรือมีสติก่อนที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมครับสามารถรับรู้และเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับนอกจากการที่เราเนี่ยสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาแล้วอุทิศส่วนกุศลแล้วนะครับการนั่งสมาธิเนี่ยจะทำให้เรามีสติใช่ไหมครับแล้วก็สติเนี่ยจะเป็นเครื่องเตือนตนนะครับให้เราเนี่ยมีความคิดนะครับแล้วก็มีจิตใจที่จดจ่อกับสิ่งต่างๆรวมทั้งเราจะสามารถสังเคราะห์นะครับข้อมูลต่างๆด้วยปัญญาได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับก็จะนำความสุขความสงบนะครับแล้วก็ความสำเร็จมาแก่ตนเองนั่นเองครับนี่คือหลักการแล้วก็ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการที่พวกเราตอบคำถามมาเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับครูก็สรุปเป็นประเด็นมาให้เหล่านี้ครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบกันไปนะครับ คุณครูก็มีภาระงานแล้วก็ชิ้นงานนะครับ ให้กับนักเรียนนะครับ นั่นก็คือครูจะให้นักเรียนนะครับ ร่วมกันฝึกนะครับ ปฏิบัติการบริหารจิตและการเจริญปัญญาตามหลักสติปัฏฐาน โดยการเน้นอานาปานสตินะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยจดบันทึกเป็นเวลา 1 สัปดาห์นะครับ บันทึกผลลงในตารางที่มีรูปแบบดังนี้นะครับครูมีตัวอย่างตารางมาให้นะครับ และให้ทุกคนนะครับ ตีตารางนะครับ เขียนวันเดือนปีนะครับ ความรู้สึกก่อนปฏิบัติ ความรู้สึกขณะปฏิบัติ แล้วก็ผลจากการปฏิบัตินะครับ เขียนลงไปนะครับ เป็นเวลา 1 สัปดาห์นะครับ แล้วก็ถ้าใครเขียนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ส่งข้อมูลมาให้ครูดูด้วยนะครับ ครูอยากจะรู้ว่าหลังจากที่พวกเราเนี่ยนั่งสมาธิไปแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกอย่างไร แต่ถ้าใครนะครับรู้สึกว่าการปฏิบัติแบบนี้เนี่ยมันดีเหลือเกิน มันรู้สึกสงบ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากๆทำให้เราเนี่ย จำในสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้น มีความรู้และความเข้าใจต่างๆ ได้ง่ายขึ้น นักเรียนจะทำเพิ่มเติมเกิน 1 สัปดาห์ หรือทำไปเรื่อยๆ ก็ได้นะครับ ทีนี้ครูมีตัวอย่างไว้ประมาณนี้นะครับ เช่น วันที่ 30 เดือน 6 นะครับ ความรู้สึกก่อนปฏิบัติก็รู้สึกตื่นเต้น อันนี้ก็เขียนคร่าวๆนะครับ นักเรียนจะไปเกิดลักษณะอื่นๆ ก็ได้นะครับ ความรู้สึกขณะปฏิบัติก็คือจิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านนะครับ รู้สึกว่าเรามีสติมากๆ ผลจากการปฏิบัติก็สมองปลอดโปร่งนะครับ จิตใจสงบมีสมาธิมากขึ้นนะครับ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆ มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ให้นักเรียนนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ซึ่งให้ทุกคนช่วยกันทำนะครับทำใครทำมันเนาะแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาแชร์กันนะครับ เดี๋ยวครูจะรอดู การปฏิบัติของพวกเรานะครับ ท้ายที่สุดนะครับจากการเรียนรู้นะครับในวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ใช่ไหมครับ การนั่งสมาธิการแผ่เมตตา รวมทั้งการให้ความรู้เรื่องหลักปัญญาและการ ฝึกจิตนะครับ หรือการเจริญปัญญาแบบอานาปานสตินะครับ แล้วก็พูดถึงประโยชน์ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจว่าการสวดมนต์การแผ่เมตตา แล้วก็การบริหารจิตนะครับ ตามหลักอานาปานสติเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีความคิดที่ดีใช่ไหมครับ มีจิตใจที่สงบนะครับ เราจะไม่คิดฟุ้งซ่านใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อจิตใจเราสงบแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดสติแล้วก็เกิดปัญญาตามมานั่นเอง ซึ่งแน่นอนถ้าเรามีสติแล้วก็ปัญญาใช่ไหมครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ เราก็จะเป็นคนที่ประคองด้วยสติ และมีปัญญาในการแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีผลที่ดีนะครับ เป็นคนที่มีสติต่อไปนะครับในอนาคตนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ มีความรู้ความสามารถต่อไปนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจากการดำเนินชีวิตนะครับ ด้วยการสวดมนต์ การแผ่เมตตา แล้วก็การบริหารจิตนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือมีอะไร ไม่เข้าใจนะครับ ก็สอบถามครูมาได้นะครับ ครูก็ยินดีตอบคำถามนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมนะครับ ทุกคนไปนั่งสมาธินะครับ แล้วก็ลองบันทึกนะครับ ถึงลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างนั่งสมาธิ คุณครูจะรอดูผลงานของพวกเราทุกคนนะครับ หลังจากนี้ไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้ก็ จบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ